นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ดวงใจท่านชีค ตอนที่ 4 ชีคฮาซันถึงกับใจหาย แต่เขาแค่ฟังความฝ่ายเดียว ยังไงมันก็ต้องมีหลักฐาน แต่สาวไทยคนนั้นคิดจะฆ่าตัวตาย เอ แบบนี้นายก็ต้องโดนข้อหาพยายามฆ่าอีกข้อหาเลยนะนั่น ชีคหนุ่มยังคงขู่ทำให้ตาเฒ่าราซอฟถึงกับละล่ำละลัก แต่ป้าของหล่อนเต็มใจยกให้นี่ขอรับ โอ้ ช่างน่าสงสาร นี่เท่ากับว่าแม่สาวไทยที่แสนน่ารักคนนั้นถูกยกให้ชายแก่คนนี้โดยไม่ได้เต็มใจหรอกหรือนี่ เพราะแบบนี้นี่เอง เธอถึงได้ยอมตาย ดีกว่าจะยอมเป็นของตาเฒ่าตัณหากลับคนนี้ นายคงโดนอีกข้อหาแล้วละลาซอฟ ยิ่งสอบก็ยิ่งโทษหนัก นายต้องตายในคุกแน่ๆ ชีคหนุ่มถึงกับโกรธ เขาโกรธในสิ่งที่ตาเฒ่านี่ทำเป็นอย่างมาก เขาโกรธถึงขั้นอยากจะฆ่าตาแก่นี่ให้ตายคามือ ฝ่าบาทขอทนายให้กับผมเถอะ กระผมไม่อยากตายในคุก ชีคฮาซันไม่คิดจะสนใจเสียงของตาเฒ่าเจ้าเล่ห์นั้นเลยสักนิด เขาเดินตรงมาที่ห้องทำงานของเขา ซึ่งในห้องนี้ยังมีโซฟารับแขกที่ตั้งอยู่ตรงสุดมุมของห้อง ร่างของสาวน้อยชาวไทยที่ยังนอนอยู่ตรงนั้น และตอนนี้สาวน้อยยังไม่มีทีท่าว่าจะตื่นขึ้นมาเลยสักนิด ซึ่งนี่มันก็ล่วงเลยมาจนเกือบจะ2 ชั่วโมงแล้ว เขานั่งลงข้างร่างบาง เพ่งพิศใบหน้านวลสดใสของหญิงสาวใกล้ๆ เธองดงามราวกับตุ๊กตากระเบื้อง ผิวพรรณผุดผาดงดงาม ขนตางอนเป็นแพ ดวงหน้ารูปไข่ ปากนิดจมูกหน่อย ริมฝีปากก็แดงระเรื่อ สาวน้อยเริ่มกระพริบตา เธอเริ่มรู้สึกตัว ที่นี่ที่ไหนกัน เธอตายหรือยัง การะเกดถามตัวเอง สายตาเธอยังไม่ชินกับแสง คิ้วเรียวโค้งขมวดนิดๆ น่ามอง ใช่ ความทรงจำครั้งสุดท้าย แต่เท่านั้นพยายามจะขืนใจเธอ เธอกำลังจะกระโดดหน้าต่างหนี ไม่นะ เธอร้องครางด้วยความหวาดกลัว แต่ที่นี่ไม่ใช่โรงแรมนั้นนี่นา หรือว่าที่นี่คือสวรรค์ เธอเหลือบตามองยังเทวดาที่กำลังจ้องหน้าเธออยู่ขณะนี้ เขาหล่อ เขาหล่อมากเลย เธอจ้องเขาเหมือนไม่เคยเห็น ก่อนที่เธอจะคิดว่าตัวเองนั้นฝันไป เธอจึงกระพริบตาปริบๆอีกครั้ง หญิงสาวหน้าหวาน ขยับ เตรียมจะลุกขึ้น ชีคฮาซันเห็นดังนั้นจึงรีบประคองสาวน้อยให้ลุกขึ้น ดวงตาหวานสีดำสนิทจ้องมายังชีคหนุ่ม เธอสบตาสีทรายของเขาเหมือนฝันไป เขาหล่อมาก เขาต้องเป็นเทวดาแน่ๆ จมูกของเขาก็โด่ง คิ้วของเขาก็เข้ม ริมฝีปากก็หนาได้รูป เธอแน่ใจ แน่ๆ เขาต้องเป็นเทวดาแน่ๆ เทวดารูปหล่อ กาลเกตแอบคิด ก่อนที่เธอจะเพ้อ จึงอยากพิสูจน์ด้วยการยกมือขึ้นสัมผัสแก้มที่สากระคายนั้นเบาๆ สองมือเล็กๆแตะต้องแก้มทั้งคู่ ก่อนที่เธอจะตระหนัก ทำไมเทวดาถึงได้ตัวอุ่นเหมือนกับมนุษย์ไม่มีผิดเลยล่ะ และแล้วเธอก็สะดุ้งและรีบชักมือกลับ ดวงตาเบิกกว้างและมันทำให้ชีคหนุ่มถึงกับขำกับท่าทางแปลกๆของสาวไทยคนนี้ ฟื้นเสียที นึกว่าจะหลับไปถึงพรุ่งนี้ซะอีก ชีคหนุ่มพูดปนยิ้มนิดๆ สาวน้อยกระพริบตาปริบๆ เขาไม่ใช่เทวดาจริงๆด้วย หญิงสาวรู้สึกอับอายที่ทำพฤติกรรมแปลกๆออกไป คราวนี้แก้มใสๆก็เลยแดงแจ๋ จนคนมองยิ้มรับด้วยความพึงพอใจ เธอนึกออกแล้ว เธอเคยเห็นเขามาก่อนนี่นา คุณคือคนที่ช่วยฉันใช่ไหมคะ หญิงสาวถามเสียงไม่มั่นคงนัก ใช่ ชีคหนุ่มยืนขึ้นเต็มความสูง 185 เซนติเมตร เขาหันหน้ามาปรายตามองหญิงสาว หน้าตาสะสวยอย่างพอใจ ไม่น่าเลย ทำไมป้าของเธอถึงได้ใจร้ายนักนะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉัน แค่ แต่ความจริงฉันน่าจะตายไปซะดีกว่า หญิงสาวก้มหน้าพูดด้วยความน้อยใจ เธอรู้ว่าป้าไม่เคยรักเธอ แต่เธอไม่คิดเลยว่าป้าจะใจร้าย ยกเธอให้ตาเฒ่าหื่นนั่น ทำเหมือนเธอไม่มีชีวิตจิตใจ สาวน้อยเริ่มสะอื้น ชีวิตเธอช่างอาภัพนัก พ่อแม่ของเธอตายหมด เหลือแต่ป้าเพียงคนเดียว ป้าของเธอกลับทำกับเธอเช่นนี้ ฉันต้องช่วยเธออยู่แล้ว มิสการะเกด ชีคฮาซันพูดขึ้น เมื่อเห็นว่าสาวน้อยตั้งท่าจะร้องไห้ การะเกดเงยหน้ามามองชายหนุ่มตรงหน้า คุณรู้จักชื่อของฉัน เขาพยักหน้าก่อนจะเดินไปที่โต๊ะทำงานของเขา ท่าทางการเดินที่ดูสุขุมภูมิฐานอยู่ในสายตาของสาวน้อย ชีคฮาซัน หยิบเอกสารวางของเธอ เอกสารของเธอวางลงบนโต๊ะ เข้ากับชุดโต๊ะรับแขก มันคือเอกสารส่วนตัวของเธอนั่นเอง เธอมองกระเป๋าของเธอก่อนจะเงยหน้ามองเขา เพราะคุณก็เข้าข่ายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดี การลักลอบค้าอัญมณีข้ามชาติ ร่วมกับนายราซอฟด้วยอีกคน จบคำพูดของเขาก็ทำเอาการะเกดถึงกับตกใจ เธอยกมือทาบอก ตาโตอย่างกับไข่ห่าน แล้วคุณก็ต้องอยู่ที่นี่จนกว่าเรื่องนี้จะได้ข้อสรุป เขายังคงพูดต่อ ฮะ หญิงสาวยิ่งตกใจอย่างหนัก คราวนี้นอกจากตาจะโตปากก็ยังอ้าค้างอีกด้วย ความหวาดกลัวมันทำให้หญิงสาวจินตนาการไปถึงคุก ชีวิตฉันถูกป้าหลอกให้ตะเฒ่าตกเป็นผู้ต้องสงสัย และเธออาจถูกขังคุก หญิงสาวกุมศีรษะ แต่ฉันไม่รู้เรื่องนี้เลยนะคะ ไม่รู้จริงๆค่ะ ฉันแค่เอาสัญญาการค้าขายเพชรมาให้คุณราซอฟเซ็น ตามที่คุณป้าของฉันบอกเท่านั้นเอง หญิงสาวอธิบายแบบละล่ำละลัก ดวงตาคมเข้มของชีคฮาซันมองร่างบอบบางตรงหน้า เธอกำลังตกใจมากและเขาก็เห็นใจเธอ ทำไมนะ เขาถึงคิดว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักลอบค้าอัญมณี เธอถูกหลอกมาเสียด้วยซ้ำ เขาเชื่อว่าเธอถูกหลอกจริงๆ ทั้งๆที่จริงๆแล้ว เขาต้องมีหลักฐานไปยืนยัน ไม่ใช่เชื่อแค่เพียงคำพูดที่เลื่อนลอย แต่เขาจะช่วยเธอได้ยังไงกัน หญิงสาวยังคงสับสน เธอทั้งกลัวและเริ่มหาทางออกให้กับตนเอง คุณเป็นใครคะ แล้วตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหน เธอพยายามตั้งสติ ความจริงถ้าเขาสงสัย เธอก็ต้องอยู่ในห้องสอบสวนสิ แต่ที่นี่ไม่ใช่ซะหน่อย และเขายังช่วยชีวิตของเธอเอาไว้อีกด้วย เสียงเคาะประตูมันทำให้ทั้งคู่หันไปมอง อาลีฟเดินเข้ามาในห้องแล้วรายงานกับเจ้านายหนุ่ม ทนายความของราซอฟมาแล้วครับท่านชีค เขาพยักหน้าตอบรับ นายจัดหาที่พักให้มิสการะเกดด้วยนะอาลีฟ ครับ อาลีฟรับคำ ฉันจะให้มิสการะเกดอยู่กับเราก่อน จนกว่าเรื่องนี้จะหาข้อสรุปได้ เราไม่สามารถปล่อยให้เธอไปจนกว่าเรื่องนี้จะจบ ชีคฮาซันบอกออกมา และนั่นมันทำให้คนสนิทได้แต่งุนงง เพราะความจริงแล้ว หญิงสาวคนนี้ควรจะต้องถูกควบคุมตัวเหมือนกับผู้ต้องหารายอื่นๆ แต่ผู้ต้องหารายนี้ กลับได้ที่พักที่ดี อาลีฟได้แต่มองตามชีคหนุ่มไปอย่างไม่เข้าใจ จบแล้วนะคะ ดวงใจท่านชีคตอนที่ 4 เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ต่อฝากให้ทุกคนนะคะ เพื่อนๆทุกคนช่วยสนับสนุนตานะคะ แล้วก็ช่วยชมผู้สนับสนุนตาจะได้มีรายได้เนาะ เพราะยังไงคุณก็ฟังฟรีแล้วนะคะ ตาก็ขอความร่วมมือช่วยเหลือตาบ้างเท่านั้นจะเป็นพระคุณยิ่งค่ะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ